คนที่สงสัยมะเร็งปอดมีวิธีตรวจคัดกรองอย่างไร คลิปวันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตเป็นเพื่อนให้ความรู้ทางการแพทย์ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดนะครับ ดูว่าในแนวทางปี 2565 เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อมูลก็มาจากของต่างประเทศนะครับ ดูว่าเขามีวิธีการตรวจคัดกรองอย่างไรนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อมูลก่อนว่าในเรื่องของมะเร็งในผู้ชายนะครับ เราก็จะเห็นว่าใน 5 อันดับแรกเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลคนไทยนะ ก็จะมีมะเร็งลำไส้ใช่ไหมครับ มะเร็งตับและท่อน้ำดี มะเร็งปอด มะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็มะเร็งหลอดอาหารนะครับ ซึ่งในส่วนของมะเร็งอื่นๆ เช่น มะเร็งลำไส้ปัจจุบันเราก็มีวิธีตรวจคัดกรองนะครับ เช่นอาจจะมีการตรวจอุจจาระ แล้วก็การส่องกล้องนะครับทางเดินอาหาร ในเรื่องของมะเร็งตับเนี่ยเราก็พบว่ามันอาจจะพบบ่อยในคนที่เป็นตับอักเสบบีตับอักเสบซีเราก็มีการตรวจคัดกรองโดยการทำอัลตราซาวด์ตับนะครับ แต่คราวนี้ตัวมะเร็งปอดเนี่ยในผู้ชายที่เป็นเยอะๆเนี่ย 12.9% เนี่ยเราก็พบว่าการตรวจคัดกรองเนี่ยมันก่อนหน้านี้มันยังไม่ค่อยดีนะครับ ผู้ป่วยมักจะมาถึงก็คือมีอาการของโรคเยอะแล้วนะครับ เป็นระยะ 3 ระยะ 4 ระยะที่มันลุกลามแล้วนะครับ ที่คลิปก่อนนี้ผมพูดถึงไว้นะ เช่นเดียวกับผู้หญิงเหมือนกันนะครับ มะเร็งปอดก็ติดอันดับ 1 ใน 5 นะครับ ซึ่งในมะเร็งอื่นๆ เช่นมะเร็งเต้านม มันก็จะมีการตรวจเต้านมใช่ไหมครับ ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็มีการทำแมมโมแกรมอย่างนี้เป็นต้น มะเร็งลำไส้ก็มีการตรวจเหมือนของผู้ชายนะ มะเร็งปากมดลูกก็มีการตรวจภายในนะครับ เป็นประจำ มะเร็งปอดก็พบในผู้หญิงเหมือนกันนะครับ ซึ่งการตรวจคัดกรองมันยังไม่ค่อยดีมากนะ คราวนี้ข้อมูลของต่างประเทศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เขาก็บอกที่อเมริกาเองก็เสียชีวิตจากโรคปอดเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ 140,000 กว่าคนเลย แล้วก็อัตรารอดชีวิตที่ 5 ปีเนี่ยอยู่ประมาณ 19% เท่านั้นเอง ก็คือ 5 คนเนี่ยผ่านไป 5 ปีจะเหลืออยู่แค่คนเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาพบหมอก็คือเป็นระยะลุกลามแล้ว ข้อมูลนี้ก็ตรงกับของประเทศไทยนะครับ อาการส่วนใหญ่ก็จะวินิจฉัยได้จากมีไอเรื้อรัง เจ็บในอกนะครับ แล้วก็น้ำหนักลด พวกนี้ก็เป็นอาการของมะเร็งปอดได้นะครับ คราวนี้ในเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งปอด เราจะพูดถึงเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบใช้ปริมาณรังสีต่ำนะครับ ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า low dose CT scan นะครับ อันนี้จะเป็นการตรวจคัดกรองนะครับ โดยใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ สาเหตุที่ใช้อันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยมีการศึกษานะครับ โดยการเอ็กซเรย์โดยใช้เป็นเอ็กซเรย์ปอดแบบธรรมดานะครับ ซึ่งเอ็กซเรย์ปอดแบบธรรมดาจะเป็นอย่างภาพซ้ายที่เราเห็นนะครับ ซ้ายมือของเรานะ ก็ภาพเอ็กซเรย์ปอดนี้ก็คือธรรมดาทุกคนน่าจะเคยเอ็กซเรย์ปอดอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือไปยืน หายใจเข้าลึกๆนะครับ แล้วก็ พอเขาเอ็กซเรย์มาปุ๊บสิ่งที่เห็นก็คือเราก็จะเห็นกระดูกใช่ไหมครับ กระดูกปอดสองข้างนะครับ ปอดสองข้าง แล้วก็มีหัวใจ อาจจะเห็นกระบังลมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือหลักๆที่เราเห็นนะครับ เราพบว่าเอ็กซเรย์ปอดวิธีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าบางครั้งก้อนที่มันเกิดเนี่ยมันเป็นก้อนเล็กๆ แล้วมันก็อยู่บริเวณหลัง อวัยวะที่สำคัญเราเช่นก้อนนั้นอาจจะอยู่หลังหัวใจนะ มันอาจจะทำมองเห็นยากนะครับ หรือก้อนนั้นมันเล็กมาก การเอ็กซเรย์ธรรมดาเลยเห็นได้ยากนะครับ คราวนี้ก็มีการศึกษาโดยการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ด้วยปริมาณรังสีที่ต่ำนะครับ ซึ่งอันนี้ทำให้เราเห็นภาพเป็น3มิติอย่างภาพทางขวามือเห็นไหมครับ ตรงเนื้อปอดคือสีดำๆนะ ขาวๆที่เห็นนี่เป็นเส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดที่อยู่ในเนื้อปอดของเรานะครับ ตรงนี้ทำให้เราเห็นภาพเป็น3มิติ แล้วก็สามารถวัดขนาดของก้อนที่เห็นได้นะครับ แม้ก้อนนั้นจะอยู่หลังหัวใจเราก็สามารถมองเห็นได้นะครับ ข้อดีของการตรวจวิธีนี้ก็คือมันใช้ปริมาณรังสีต่ำกว่าการเอ็กซเรย์ปกตินะครับ ประมาณ 5-10 เท่านะ แล้วก็ภาพที่ได้เป็นภาพ3มิตินะครับ มันก็เห็นความกว้าง ความยาว ความลึก ซึ่งตรงนี้เราสามารถเอามาคำนวณในเรื่องของโอกาสที่จะเป็นมะเร็ง แล้วก็การปริมาตรของมันเพื่อดูว่าเอ๊ะมันโตขึ้นมาแต่ละปีเนี่ยเท่าไหร่ได้นะครับ แล้วก็วิธีนี้ไม่ต้องฉีดสารทึบรังสีนะครับ เพราะนั้นถ้าใครที่มีประวัติแพ้สารทึบรังสีก็ไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็ตรวจไม่นานเลยประมาณ 10 นาทีเราเข้าไปคล้ายๆอุโมงค์นะครับ เป็น CT นะแป๊บเดียวตรวจแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ต้องเจาะเลือด ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารอะไรด้วยนะครับ ไม่ต้องฉีดสารทึบรังสีด้วยนะ นี่คือวิธีข้อดีของมันนะครับ แต่ว่าวิธีนี้ไม่ได้แนะนำทุกคนนะครับ เราจะแนะนำสำหรับคนที่มีความเสี่ยงสูงเท่านั้นที่ว่าทำวิธีนี้แล้วจะมีประโยชน์ในการเรื่องของตรวจคัดกรองมะเร็งได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะนั้นคนที่มีความเสี่ยงสูง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่มีความเสี่ยงสูงคือใครบ้างนะครับ แล้วก็วิธีนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ มันก็จะมีวิธีนี้ ก็ค่าใช้จ่ายจะอยู่ประมาณหลักพันนะ ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ประมาณหลักพันนะครับ แล้วก็ก้อนเล็กเนี่ยจะแยกยากกับการติดเชื้อหรือเนื้องอกที่ไม่อันตรายนะครับ เพราะนั้นบางทีพอเราไปเอ็กซเรย์เนี่ยบางทีก้อนถ้ามันเล็กมากๆเนี่ยบางทีมันแยกยาก โดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยคนเป็นวัณโรคกันค่อนข้างเยอะ บางครั้งมันก็จะเป็นก้อนหินปูนที่หลังจากรักษาวัณโรคหายแล้วอยู่ในปอดเรานะครับ ตรงนี้ก็บางทีอาจจะแยกได้ยากถ้าก้อนมันเล็กมากนะ ส่วนเรื่องของวัณโรคเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปถัดๆไปทีว่ามันเป็นยังไงนะครับ อาการเป็นอย่างไรนะ คราวนี้ถ้าเจอก้อนเนี่ยสมมติเราไปตรวจคัดกรองเราเจอก้อนเนี่ยแน่นอนมันไม่จบแค่นั้นมันจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมอีกเช่นอาจจะนั้นมาเอ็กซเรย์ถี่ขึ้นจากปีละครั้งอาจจะเป็น3เดือน6เดือนแล้วแต่ขนาดก้อนที่เราเจอนะครับรวมทั้งถ้าก้อนมันมีหน้าตาที่ดูแล้วเหมือนเนื้อร้ายหรือเหมือนมะเร็งนะครับคุณหมออาจจะแนะนำวิธีการเอาชิ้นเนื้อจากก้อนนั้นออกมาตรวจซึ่งวิธีเอาชิ้นเนื้อออกมามันมีหลายวิธีนะครับบางครั้งอาจจะเป็นการส่องกล้องเข้าไปนะครับทางปากเข้าไปทางหลอดลมนะ หรือก็อาจจะส่องทางจมูกแล้วเข้าไปทางหลอดลมนะครับเพื่อเอาเข้าไปแล้วก็ไปถึงก้อนแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อนั้นออกมา หรือบางทีอาจจะเป็นการจิ้มผ่านทางผนังทรวงอกของเราหรือหลังของเรานะครับจิ้มแล้วก็ตัดเอาชิ้นเนื้อออกมานะครับถ้าก้อนนั้นมันอยู่บริเวณชิดบริเวณทรวงอกนะครับซึ่งมันมีอีกหลายวิธีหรือถ้ามันยากมากบางคนอาจจะต้องทำการผ่าตัดขนาดเล็กเพื่อไปเอาก้อนนั้นออกมาดูนะครับก็จะเห็นว่าถ้าสมมติเราไปตรวจคัดกรองแล้วเนี่ยเราเจอก้อนเนี่ยแน่นอนเราก็จะมีความกังวลนะแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรบางครั้งเราทำออกมาแล้วเนี่ยสุดท้ายอาจจะเป็นเนื้องอกธรรมดาหรือการติดเชื้อก็ได้นะครับอันนี้คือก็เลยแนะนำว่าวิธีนี้ไม่ได้แนะนำทุกคนนะเราแนะนำในคนที่มีความเสี่ยงสูงเท่านั้นนะครับ คราวนี้ ในการเราจะประเมินว่าใครมีความเสี่ยงสูงเนี่ยอย่างแรกเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่สัมพันธ์กับมะเร็งปอดก็คือการสูบบุหรี่นะครับแต่การสูบบุหรี่เนี่ยบางครั้งเวลาเราไปโรงพยาบาลคุณหมอก็ถามว่าเราสูบบุหรี่อย่างไรบ้างบางทีเราก็บอกอาจจะซองหนึ่งครึ่งซองอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อวันเนาะที่ถามแบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นการคำนวณบุหรี่ออกมาเป็นซองปีนะครับหรือที่เรียกว่าแพ็คเยียเราสามารถเอาตรงนี้มาคำนวณดูความเสี่ยงที่เกิดมะเร็งได้นะครับโดยปกติบุหรี่1ซองก็มี20มวนอันนี้นะ1ซองมี20มวน เรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าอย่างเช่นว่าสมมติในกอเนาะสูบบุหรี่1ซองต่อวันเป็นเวลา10ปีนะครับเราก็เอาจำนวน1ซองต่อวัน คูณกับ10ปี1คูณ10ได้10คนนี้เราก็เรียกว่า10 pack year หรือ10ซองปีนะครับ ถ้าในขอสูบบุหรี่2ซองนะครับต่อวันเป็นเวลา20ปี2ซองใช่ไหมก็เอา2มาคูณปีที่สูบก็คือ20ก็จะได้เป็น40 pack year ใช่ไหมครับ40ซองปีเนาะ ในคอสูบบุหรี่ครึ่งซองต่อวันก็คือ10มวนใช่ไหมครับเป็นเวลา30ปีแล้วก็จะเอาครึ่งคูณกับ30ก็จะได้เป็น15 pack year หรือ15ซองปีนะครับอันนี้เป็นวิธีการสูบบุหรี่แบบที่หมอเขาใช้กันนะครับเพราะมันมีมาตรฐานในการนับอยู่เราจะได้มาประเมินความเสี่ยงได้นะครับบางทีเราจะส่งแล้วเอ๊ะทำไมหมอต้องถามว่าสูบกี่มวนสูบกี่ซองสูบกี่ปีเพราะได้คำนวณตรงนี้ได้นะครับ คราวนี้คำแนะนำสำหรับคนที่ควรตรวจคัดกรองนะครับ มีอะไรบ้าง อันแรก ต้องคุยกับหมอก่อนนะ ว่าประโยชน์คืออะไร และโทษที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ ประโยชน์ก็คือเราก็จะได้เห็นก้อนได้เร็วขึ้น แล้วก็ได้จัดการมันได้เร็วขึ้น ก็จะเป็นมะเร็งระยะแรกๆที่มีรักษาหายขาดได้ใช่ไหมครับ อันนี้คือประโยชน์เนาะ แต่ข้อเสียอย่างที่ผมบอกไปมีราคา มีความกังวล มีหัตถการเพิ่มเติม ถ้าต้องการเอาชิ้นเนื้อ และอาจจะต้องนัดตรวจไปเรื่อยๆทุกปีนะครับ เป็นอย่างน้อยในการตรวจคัดกรองนะ แล้วก็คนที่มาตรวจคัดกรองข้อที่2คือต้องไม่มีอาการมะเร็งปอด หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ถ้าเรามีอาการมาหาหมอด้วยน้ำหนักลดไอเป็นเลือดแล้ว การตรวจเนี่ยอาจจะเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่มีการฉีดสารทึบรังสีนะครับบริเวณปอดนะ จะไม่ใช่แบบใช้วิธีสำหรับตรวจคัดกรองมาวินิจฉัยตรงนี้ไม่ใช่ มันจะตรวจคนละแบบกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีอาการแล้วเราไม่เรียกตรวจคัดกรอง ถ้ามีอาการแล้วเรียกว่าตรวจเพื่อรับการวินิจฉัยใช่ไหมครับ การเอ็กซเรย์จะเป็นคนละวิธีกันนะ อันที่3 คนที่อายุ 55 ถึง 77 ปีนะครับ สูบบุหรี่มากกว่า 30 ซองปีนะครับ และเลิกมาไม่เกิน 15 ปี อันนี้เราพบว่ามีความเสี่ยงมะเร็งสูงมาก คนกลุ่มนี้ก็คือแนะนำว่า ถ้าผ่านข้อ1คุยประโยชน์โทษแล้วนะครับ ยังไม่มีอาการมะเร็งปอด อันนี้ก็แนะนำว่าให้มาทำการตรวจคัดกรองมะเร็งนะครับ และข้อที่4คือถ้าเราอายุ 50 ปีขึ้นไปนะ สูบบุหรี่มากกว่า 20 ซองปี และมีปัจจัยเสี่ยงร่วมด้วยมากกว่า 1 ข้อ ปัจจัยเสี่ยงของมะเร็ง ถ้าเกิดดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปในเรื่องของอาการและปัจจัยเสี่ยงนะ ก็จะรู้ว่าปัจจัยเสี่ยงก็คือเช่น อาชีพสัมผัสกับสาร เช่น แร่ใยหินใช่ไหมครับ ซิลิก้า สารหนู ฝุ่นควัน PM 2.5 เยอะๆ เป็นเวลานานๆ หรือว่าอาจจะควันพวกดีเซลอะไรพวกนี้เป็นต้น พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งได้นะครับ ก็ไปดูอาชีพ หรือดูประวัติว่าในครอบครัวมีใครเป็นมะเร็งปอดในครอบครัวไหม เช่นสมมุติถ้าเป็นตัวเราก็นับก็คือพ่อแม่พี่น้องและลูกของเรานะ ตรงนี้ก็คือเป็นความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เราเคยเป็นมะเร็งปอด มะเร็งในช่องคอ หรือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไหม พวกนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงนะครับ แล้วก็โรคปอดที่ผมบอกไว้ก็คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ หรือว่าโรคพังผืดในปอดกลุ่มนี้ก็คือเป็นปัจจัยเสี่ยง ถ้ามีปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ร่วมกับอายุ 50 ปีขึ้นไปและสูบบุหรี่มากกว่า 20 ซองปี อันนี้ ก็แนะนำว่าตรวจคัดกรองเนี่ยได้ประโยชน์นะครับ สรุปแล้ววันนี้ผมก็พูดให้รู้จักว่า มะเร็งปอดเนี่ยมันเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็ควรจะมีการตรวจคัดกรองอย่างไรนะครับเราควรจะต้องคุยกับคุณหมอให้เรียบร้อยก่อนทราบประโยชน์และโทษนะครับรวมทั้งเรายังต้องไม่มีอาการของโรคมะเร็งอะไรก่อนนะถึงจะมาตรวจคัดกรองถ้าเราอยู่กลุ่มเสี่ยงสูงเช่นอายุ 55-77 ปีที่สูบบุหรี่เกิน30ซองปีเลิกมาไม่เกิน15ปีหรืออายุ50ปีขึ้นไปสูบบุหรี่20ซองปีขึ้นไปร่วมกับมีปัจจัยเสี่ยง1ข้อนะครับอันนี้ก็คือแนะนำว่าเราน่าจะมีข้อบ่งชี้ในการส่งตรวจคัดกรองมะเร็งปอดนะครับ สำหรับวันนี้คลิปก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ใครที่ชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ